ค่ะวันนี้มื้อนี้ก็แม่พรสิขอเอามื้อนี้มีลาวพร้อมเด้อนะลูกเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็สิขอเทิง ฮานอยแล้วก็ลาวฝากตอน FC เฮาเด้อให้มันเป๊ะๆคือเมื่อวานนี้เด้อ2662ให้มันมาเด้อกับเลขรูดเนาะ
ครับ
ห่วยให้ว่าได้โชคเมื่อวานเมื่อวานนี่เข้าสองโตเมื่อก่อนเข้าสามโตเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้แต่วันเข้าเฉพาะกิจเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้เอาใหม่เด้อมื้อนี้ให้มันสามโตเป๊ะๆคือเมื่อวานนี้เด้อ
ครับผม
สาธุ
ยตานุกุตะขายากุนุสนุกุตะกปายุคนุสนุกุตะกปายุคนุสนุคุนุตานียุคนุสนุคุณนาคยายุคนุสนุคุนุสลียุคนุสนุคุนุสลิวยุคนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาคยายุคนุสนุคุนุสนุยุคนุสลีคลีคลียุคนุสนุคุณนาคมา
สาธุเด้อ เปิดหน้ากระดาษก่อนเดี๋ยวเลขามันสิหายว่า อันให้สินขอเลขกะ สละ นะเอาหน้าน้อยก่อนเด้อสินไส้เด้อ
ผม
หน้าน้อยหน้าน้อยก่อน รวมพลังกับยายมีเด้อเด้อบอกยายมีมาซอยเด้อเด้อสินไส้เด้อ
ครับผม
รวมพลังสินไส้รวมพลังกับยายมี
ยตานุกุตะขายากุนุสนุกุตะกปาลุกุมะกะมะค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 มะลียุคนุสนุกุตะกปายุกุสนุกุตะกปายุกุสรุกุตายุคนุสนุกุตะขายากุนุสนุกุตะกปายุกุสนุกุตะกปายุคนุสนุกุตะขายากุนุสนุกุตะขายากุนุสนุกุนายุคนุสนุกุตะขายากุนุสนุกุตะขายากุนียุคนุสนุกุตะกปายุกุสนุกุตะขายายุคนุสนุกุตะขายากุนุสนุกุนาขายายุคนุสนุกุตะกปายุกุสนุกุนายุคนุสนุกุนุสรุคุรุคุรุ ยตนุกุตะขยากุนุสนุกุนาคปายากุนาขยากุนุสนุกุนาขยายุคนุสนุกุตะกปายุกุสนุกุตะกปายุคนุสนุกุตะขยายุคนุสนุคุนุสรียุคนุสนุกุนาคมายุคนุสนุกุนาขยายุคนุสนุคุนุสนุยุคนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาขยายุคนุสนุคุนุสรียุคนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาคปายุกุสนุกุตายาคุณนาคมายุกุนยุคนุสนุคุณตาคปายุคนุสนุคุณนาขยายุคนุสนุคุนุสรียุคนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุนุสรียุคนุสนุคุนุตนุยุคนุสนุคุณนาคมายุคนุสนุคุณนาขยา ยะคุณนีขมาอยู่กุลสนูคุตาขปายาคุณนาขมาอยู่กุลยูขนุสนูคุณตาขปาอยู่กุลสนูคุตาขปาอีกินตนูคุตายูขนุสนูคุตาขปาอยู่กุลสนูคุตาขปายาคุณนาขยาคุณนูสนูคุณนาขมายูขนุสนูคุณนุสรูคุรูคุรูยูขนุสนูคุณนาขปายาคุณนาขยาคุณนีขมาอยู่กุลยูขนุสนูคุณนาขยายูขนุสนูคุณนุสนียูขนุสนูคุณนาขมายูขนุสนูคุณนาขยายูขนุสนูคุณนุสรียูขนุสนูคุณนุสนียูขนุสนูคุณนาขมายาคุณนาขยาคุณนุสนูคุณนาขยา ยะตนูคุณตาขปาอยู่กุลสนูคุณตาขปายูขนุสนูคุณตาขปาอีกินสนูคุณตายูขนุสนูคุณตาขปาอยู่กุลสนูคุณตาขปาอีกินยูขนุสนูคุณนาขยายูขนุสนูคุณนาขปาอยู่กุลสนูคุณตาขปาอยู่กุลสนูคุณตาขปา
สาธุ
แม่ครับผม
เป๊ะๆเลยเนาะสินไส้เนาะ
ผม
อันนี้เลขเวียงว่างอีพอปู
หลุดหนึ่งกับหลุดหาเด้อครับ
โอ้รูดหนึ่งกับรูดห้า รูดหนึ่งกับรูดห้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ รูดหนึ่งกับรูดห้า เดี๋ยวเขียนไว้ให้เลขาก่อน ค่ะอันนี้คืออันนี้ก็สิเป็น เลขห้าน้อยเนาะสินไส้เนาะห้าน้อยรูดยังนี่ลูก
6 กับ 2ครับผม
รูดหกกับสอง
ครับ
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับ เลข อันนี้เลขห้าน้อยเลขห้าน้อยมื้อนี้สิเป็น เลขห้าน้อยวันนี้สิเป็น26320นะคะอันนี้หน้าน้อยนะคะ ค่ะผู้ใดมักรอบใดก็ซื้อเนาะค่ะบางเทื่อเน้นรอบอาจสิบ่คักปานนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เป็นแค่แนวทางฝากตอนเนาะค่ะ26320นะคะห้าน้อยพี่น้อง262320แล้ววันนี้ก็สิเป็นทางเวียงว่างอีพอปูเฮาเด้อนี่ ทางเวียงว่างอีพอปูสีสุโธเฮาเนาะค่ะเลขลาวนะคะพี่น้องเลขลาวก็สิเป็น712นะคะ712ค่ะพี่น้องค่ะ712แล้ววันนี้ก็56ค่ะพี่น้องค่ะ71256เนาะค่ะมักกระจัดคัดกระพาน ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะผู้ใดมักรูดก็รูดที่หนึ่งกับหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็สิมาขอพรกับสินไส้ก่อนค่ะเพราะว่าสินไส้เพิ่น ขอพร มันสินไส้เพิ่นก่อนเด้อสิได้รับโชครับหมานนำกันค่ะ สินไส้ขอพรเด้อลูก
ยะตานุกุตตะขยะคุณนุสนุกุตตะขปายุกุสรุคุณนาคยายุคนุสนุคุณนุสนุคุณนายุคนุสนุคุณนุตตานีมนุษย์เอ้ยขอมนุษย์มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดร้ายสิ่งใดชั่วๆปัดไปหนีไปไกลๆขอมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนำมนุษย์เลยครับซื้อเลขซื้อหวยก็ซื้อตัวได้ก็ขอให้ปังปังปังได้เลยครับมื้อนี้วันนี้นะครับผม
สาธุสาธุ
ไอ้นั้นสินใจเอาจากหลังเลยครับยะตานุกุตตะขยะกุนุสนุกุตตะกะละตานีตานีตานีตานุคัมมะลัมรา
จ้ะ ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากน้องหนูดีเนาะค่ะรวมพลังกับยายมี่เนาะค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะวันที่21สิงหาคม2565เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันจันทร์นะคะพี่น้องเด้อค่ะวันจันทร์เบิดมือค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้อง FC บางท่านเนาะค่ะแอดว่าซั่นว่า เพิ่นคอมเมนต์มาว่าซั่น แอดก็ตกใจว่ามันแอดเว้าผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโอ้จังไดก็มื้อนั้นเป็นวันหยังเนาะพี่น้อง ค่ะ ค่ะบางเทื่อมันอาจสิผิดพลาดเนาะค่ะแต่ว่าบางเทื่อก็ เบิ่งซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอยู่หัวกระดาษนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะวันที่22 22วัดมือค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะหัวน้อยหนูดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ263 20ค่ะพี่น้องค่ะรูดที่6กับ2นะคะพี่น้องเด้อค่ะรูดที่6กับ2เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับเลขลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขลาว712 65นะคะพี่น้องค่ะรูดที่1กับ5นะคะพี่น้องเด้อ ค่ะเลขลาวก็รูดที่1กับ5เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้า FC ท่านใดหรือว่าพ่อแม่พี่น้องปองปายท่านใดมักชอบก็จัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องก็อยากให้ได้โชคได้มานำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปที่มูลนิธิเด็กกำพร้าเนาะค่ะบ้านอุดรเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณในสายทานน้ำใจพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกท่านเนาะค่ะที่ร่วม กันมาเนาะค่ะเฮ็ดบุญนำเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอให้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องค่ะบ่ว่าครอบครัวพี่น้องท่านใดก็ขอให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะให้เงินไหลกล่องทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะถึงพ่อแม่พี่น้องที่บ่ฮู้ก็ บ่ได้เฮ็ดนำก็ขอให้ได้รับพรนี้คือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาไว้เทื่อหน้าเทื่อใหม่เนาะค่ะบางท่านก็บ่ทันเนาะค่ะ เดี๋ยวเทื่อหน้าแอดไปอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปครั้งหน้าเดี๋ยวจะแกล้งข่าวฝากตอนนะคะพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิแกล้งข่าวบอกนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะไปเทื่อหน้าเดี๋ยวก็สิแกล้ง สู่พี่น้องปองปายเฮาเนาะค่ะ บางเทื่อผู้ใดอยู่ใกล้แถวอุดรก็มาลัดกันได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือจังพี่น้องเมื่อวานนี้มาตั้งแต่ทางภูเขียวภูเวียงพุ่นนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็มาลัดกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ ขอให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโลกเฮานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะ นำปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่คิดดีทำดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คิดดีทำดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำคุ้มครองปกปักรักษาทุกๆท่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ